สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับเฮาเลาะเล่นกินคือเก่าผมมาตรฐาน นะครับตัวนี้จะเป็นคลิปแข่งขันตะไล PVC ขนาด 25 เส้นนะครับ ปีกไม้ไผ่นะครับผมของครูบาอาจารย์ค่ายตะไล PVC เฮานะครับผม หรือว่า FC สาย ทอนะครับผม กราบขอบคุณครูบาอาจารย์ที่นำบั้งไฟเข้ามาร่วมนะครับหลายแห่งนะครับผมจนจุดบ่เบิดนะครับในเวลานะครับเริ่มจุดจากเที่ยงครึ่งนะครับผมจนหอดบ่ายสองครึ่งยังบ่เบิดนะครับบั้งไฟกะถือว่าครูบาอาจารย์ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับงานหน้ามีอีกแน่นอนนะครับผมรอติดตามทั้งเพจเลาะเล่นกินนะครับที่ขาดบ่ได้เลยก็คือครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านนะครับที่นำเข้ามาร่วมนะครับก็กราบขอบคุณหลายๆนะครับผม แต่ว่างานนี้เลาะเล่นกินก็บ่ได้ไปร่วมก็ขออภัยหลายๆนะครับผมแล้วก็กราบขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์นะครับที่นำตะไล PVC มาจุดในงานแล้วก็จุดบ่เบิดนะครับเนื่องด้วยเวลาเฮาเบิดก่อนนะครับผมถือว่าเกิดข้อผิดพลาดหลายอย่างนะครับผมที่เลาะเล่นกินได้คำนวณแล้วก็สรุปออกมานะครับก็มีข้อผิดพลาดบกพร่องหลายอย่างก็กราบขออภัยนะครับผมสนามหน้านะครับผมรับประกันมาตรฐานแน่นอนนะครับผมรอติดตามทั้งเพจนะครับว่าจะมีหยังเคลื่อนไหวแน่นะครับผมก็ รอฟังคำตอบทางครูบาอาจารย์นำนะครับเพิ่นจะจัดได้บ่นะครับปีใหม่นะครับผมก็ยังบ่ทันได้สรุปนะครับนะครับบ่เว้าหลายยายห่างนะครับผมก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากเทพหนองหอยนะครับเพิ่นไปเก็บภาพให้นะครับก็ขอขอบคุณพี่เทพนะครับเป็นตัวแทนของเลาะเล่นกินที่ได้เข้าไปร่วมมื้อนั้นนะครับผม อาจจะถ่ายได้บ่ครบทุกค่าย ทุกครูบาอาจารย์ก็ขออภัยนะครับผมกราบขออภัยหลายๆเด้อครับผมเดี๋ยวงานหน้าจะเก็บภาพให้ได้สวยงามที่สุดนะครับผม ไปชมบรรยากาศครับผมมาตรฐาน
มันเห็นเจ้าของมันล่องไว้บ่ ไฟหนอ ปุ๊บ35กระลึง935ต่อไปเลาะเล่นกิน เทพหนองหอยหนึ่งเอาเลยเทพหนองหอยหนึ่งขอให้โชคดี อ้าวเข้าแล้วดูเทพหนองหอยหนึ่ง แสงสวย ตำยังไม่หลับไฟกระไรโยนออกไปเป็นไกลพบกัน มันต้องสะบัดให้มันยังน้อย ว่าจังหน่อยเอาให้แห้งๆหล่นเลย เทพหนองหอยหนึ่งกำลังทำเวลาสวยงาม ผมวางที่ถึง200ไปแล้วนี่เทพหนองหอยหนึ่งนี่
ผมขอมือมันผมขอมือมัน ผมมันอ่อนเนาะ
ความเร็วหนึ่ง200อุ๊บ38ต่อไป
ดอนตะไห้หนึ่งครับ ดอนตะไห้หนึ่งครับ
ดอนตะไห้หนึ่งบาทนี่เอาเลย
ดอนตะไห้หนึ่ง
ดอนตะไห้หนึ่ง น่าสวยงามดอนตะให้ ให้อยู่ดอนหนึ่ง ดอนตะให้ให้อยู่ดอน โอ้ขึ้นได้สูงตัวเลย อ้าวถือว่าสุดยอด
ลอยพี่เลยลอยพี่แล้ว
โอ้ยลงมาแล้ว
เอานั่งเลย
นั่งลูกนั่ง
เอานั่งลงนั่งนั่ง มึงอย่าลงมาได้ ไม่เข้าข้างไว้
เอาสุดอ่างไฟใส่
เอานั่งเลยนั่งเลยหัน
บ่ลงบางไงบ่ได้จูดได้หัวหน้ามันบ่ลงหั่น
มึงมาได้กินซูชิกูไหน นั่งแล้วครับนั่งแล้วกรรมการเห็นหรือบ่ เสียแล้ว
ดอนตะให้ ดอนตะให้หนึ่ง ขึ้นได้ดีลงได้ดี ปั่นตลอด
ไปเอาลูกไป
อุบ53ดอนตะให้หนึ่ง53ต่อไป แหลมเจริญสี่จุดได้เลยขอให้โชคดีแหลมเจริญสี
กำลังเห็นนะหัน่ว่าเป็นเจ้าของยืนอยู่หัน
เอาเลย
สมังต่อไปครับผม
เอาเข้าแล้ว ห่วย
บ่เขาครับ
เงี้ยเลิกได้ไหมเงี้ยจำได้ไหม แสดงว่ามันเปียกสี่เทื่อละ บางนี่จุดจะเทื่อนี่สุนวน อ๋อคนละบาง เอาเลย อุ่มยางสามเอาเลยขอให้โชคดีอุ่มยางสาม
โอ้ตาย
80 องศาอุ่มยางสาม
ของไผล่ะฮะ
อ้าวลงซาซาที่ระบาดเนี่ยอุ่มยางสาม
ของเราเองบ่
อ้าวแผ่วแล้ว
นุ่นศาลา
มาถึงบ่ายสองดอก ไฟหน่อยเข้าบ่ายสองเคิง
เอาไป วัดผม
บ่ายสองเคิงเรียกว่าสต็อปเฝ้าจุด
นุ่นยังก่อ นุ่นศาลา สองบ่
สต็อปที่ดอก
มีบังเดียวเท่านั้น
เบิดไปละครึ่งหนึ่งแล้ว
สองบอกละ
อุ๊บ39ก็อดซิลล่าสองจุดได้เลยขอให้โชคดี เอาเลยก็อดซิลล่าสองจุดได้เลย
ไปฮะไปไป
รอดหรือไม่รอดมึง ก็อดซิลล่าสอง
เอา
เหาะเหินขึ้นบนอากาศอย่างสวยงาม
ไปไป ไป
กับลูกดัน
เอาไปลูกไปไป นั่งมานั่งมาดิมึงนั่งเป็นอยู่บ่
อ้าว รอด
มึงเห็นกูนั่งบ่หรือมึงสินั่ง
แหลม
นั่งแม่บักเอ๋
โดดดุมแล้ว
มึงนั่งแม่มึงนั่งแม่
ก็อดซิลล่าสอง กำลังโดดดุมจวบจวบ
นั่งไว้นั่งไว้เขา98มึงเอา120สิล่ะกูจะเจ้าเราอีกสองกลม
ออกลงในดีได้หรอ
หมวกก็เท่แต่หมวก
แต่ไหน
โอ้
เนี่ยไป ห้ามเล่นการพนัน
61 61ก็อดซิลล่าสอง 61นนม่วงสามก็ได้เลย
แต่ถอยต่ำถอยสูงได้
ขอให้โชคดีนนม่วงสาม ขึ้นมาเนาะ
น่าเขา
คือได้เบิ่งเหืองแท้
เขาบ่นอเขาบ่นอเขาแล้วเขาแล้วเขา เห็นบ่ล่ะมันเจ้าขึ้น เพียงที่นี่ตัวละมันขึ้น
อยู่กับหมอง
อ้าวว่า นวลม่วงสาม
สูสีสูสีสูสี
อ้าว ไล่98ท่านบ่ สูสีแล้วก็ 98
โอ้ย ลงมาน้ำขวด
โอ้ยก็ลงไว้แล้วบ่
นี่
โดดจวบจวบลงมา อย่างเร็ว
มาท่าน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 เฮาได้อาจารย์
ยังวัง
มาฐานมาฐาน
ปุ๊บ51เอาเลย ดอนตะเขเอาเลยดอนตะเขหนึ่งอ๋อแสงสีเขียว เป็นแบบ บอกไฟใหญ่ขันผู้ใดมาฮอดลงทะเบียนได้เด้อ ลงทะเบียนไว้ได้
หลายหลาย
บางละ100 บาทบั้งไฟใหญ่
เบิ่งตัวไหนแน่เว้ยโอ้คือเนื้อตัวนี้แม่
ลงทะเบียนได้ เตรียมความพร้อมไว้มันยังบ่เสียเวลาเดี๋ยวมันจะคำความ
เรียบร้อยบ่อยู่เหรอ
เพิ่นหายไปฮอด4 โมงครึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณ2 โมงครึ่ง โอ้บ้านนี้สูงตัวนี้ปุ๊บ56ดอนตะเข156น้องหนึ่ง โอ้ย มันบ่ตะนอกบ่ หนองหินหนึ่งมาจากดอนมดแดง ดอนตะเขเนี่ยมากลุ่มข้าวปุ้น หอยไปเลยเมื่อไหร่แค่ซองแวว พอยังใส่มันก็แรกก็มันก็ ขับติดประสิว19 วิว่าปั่นบ่เนาะบัด ก็บ่ปั่นล่ะ ว้ายบ่ปั่นล่ะสร้างแววเอ้ย มาปั่นอยู่ต่ำๆเนี่ย ลงจวบจวบ ว่าขาควน ว่าคือลงดีคือลงไวเดี๋ยววะ
ตูเลี่ยงมาหานี่หนึ่งหอดเก่าเลย
สังกะสีหลายรอบโพด ปุ๊บ6 5 6 5 6 5 6จ้าน้องเห็น156ต่อไป
สรุปผลการแข่งขันตะไล PVC ขนาด 25 เซนติเมตรปีกไม้ไผ่นะครับ สนามแรกนะครับ วัดป่าโคกเจริญ บ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีในงาน สืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับของไทยนะครับผมปี 2565 นะครับผม แชมป์สนามนะครับยกให้นะครับ ค่ายแหลมเจริญนะครับผม ลำดับที่1นะครับ98วินะครับผม ลำดับที่2นะครับกับค่ายแหลมเจริญอีกนะครับ93วินะครับลำดับที่3กับค่ายแหลมเจริญคือเก่านะครับผม89วิโอ้สุดยอดครูบาอาจารย์นะครับ บ่ทราบว่าเพิ่นมาจากทางไหนเนาะครับผมรอเล่นกินกับบ่ได้ไปนะครับกราบขออภัยครูบาอาจารย์เด้อครับผมบ่ได้ไปทายเพิ่นนะครับถ้ารอเล่นกินไปก็จะสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับผม รายงานตัวในเด้ออาจารย์นะครับถ้าได้เบิ่งคลิปนะครับสุดยอดของการเดินทางและก็การลงนะครับผม นี่ครับกวาดไป3รางวัลเรียบนะครับผมสนามหน้าเจอกันนะครับ ครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านนะครับติดตามทั้งเพจล้อเล่นกินนะครับว่าสนามหน้าจะมีอยู่ไสนะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์ในเด้อครับผมงานในครั้งนี้นะครับ PVC หน่อยเฮ้านะครับผม ขอผิดพลาดควรแก้ไขหม่องใดนะครับผมกะคอมเมนต์นะครับผมรอลินกินจะได้เก็บมาแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงนะครับแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับผม ก่อนอื่นก็กราบขออภัยครูบาอาจารย์นะครับงานนี้เป็นงานแรกนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายอย่างนะครับผมรอลินกินกับบ่ได้ไปร่วมพร้อมนะครับก็กราบขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ขาดบ่ได้เลยนะครับงานนี้ที่เกิดขึ้นบ่ได้เลยก็ ต้องมีผู้สนับสนุนหลักนะครับขอบคุณนะครับเสี่ยเก่งร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะครับผมที่เพิ่นจัดงานดีๆขึ้นมาในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับผม วัดป่าโคกเจริญนะครับผมเอาพ้อกันสนามหน้านะครับผม เดี๋ยวพ้อกันสนามหน้าครับพี่น้องสำหรับสนามนี้ก็มาตรฐานสวัสดีครับ